ดาวมฤตยูย้ายครั้งใหญ่ลัคนาราศีมังกรได้ลูกบริวารใหม่โชคใหญ่ไปเจ็ดปี แล้วทำแบบไหนถึงจะเป็นเศรษฐีร่ำรวย แล้วมาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงและดาวกระทบดาวครบที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับทุกท่านก็ต้องบอกนะครับว่า อี พี นี้ครับเป็นคลิปของดาวมฤตยูย้ายนะครับปรัชญาโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าโรคภัยอาเพศครับแน่นอนครับเราเจอโรคโควิด มาคุกคามเรากันแทบทุกคนเลยนะครับตรงนี้และดาวมฤตยูที่ผ่านมาอยู่ในบ้านดาวอังคารดาวนักรบครับก็เกิดสงครามไปแล้วครับรัสเซียยูเครนนะครับแต่แน่นอนครับเมื่อถึงเวลาก็ต้องผ่านไปนะครับตรงนี้นะและที่สำคัญผมอยากจะบอกนะครับว่าความหมายมฤตยูในยุคใหม่นี้นะครับถ้าใครทำตามนี้นะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้แน่นอนนะครับก็ได้ท่านนี้เลยนะครับสมเด็จท่านมหาราชมงคลมุนีหรือเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยที่ใครๆก็รู้จักนะครับตรงนี้ ท่านกล่าวไว้สี่ข้อนะครับข้อแรกคือหนึ่งครับ change ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครับนะครับแล้วจะดีสอง innovation ต้องใช้นวัตกรรมทันสมัยไฮเทคเทคโนโลยีหรือออนไลน์อินเทอร์เน็ตมาช่วยในการทำงานนะครับในการใช้ชีวิตดีขึ้นนะครับ สามบวก idealism ครับต้องมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ต้องมีไอเดียใหม่ๆต้องมีคอนเทนต์หรือเนื้อหาอะไรใหม่ๆที่ตรงจุดครับนี่แหละแล้วจะดีดียังไงครับก็จะเกิด freedom ครับสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จมีอิสรภาพการเงินและเวลาได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดาวมฤตยูนี่ท่านก็มีอะไรดีๆของท่านด้วยนะครับตรงนี้ นะอันนี้ฝากไว้เลยนะครับว่าทำสี่อย่างนี้ครับหลังดาวมฤตยูย้ายนะครับหรือก่อนก็ได้ช่วงนี้เลยก็ได้เพราะจะย้ายแล้วแล้วจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้รับทรัพย์กันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าดาวมฤตยูย้ายช่วงไหนครับนี่ครับจะมาอยู่ใน ราศีพฤษภแล้วนะครับบ้านก็คือดาวศุกร์ครับ นะจะมาในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้แล้วนะครับอยู่ไปถึงหนึ่งธันวาก่อนนะครับนี่คือเฟสแรกแล้วก็กลับไปราศีเมษแล้วก็มาใหม่ครับอันนี้มายาวมาชัวร์มาแน่นอนไม่ไม่ย้ายเลยแปดมีนาครับสองพันห้าร้อยสิบหกครับแล้วก็ยาวไปถึงสิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเลยนะครับอันนี้นะครับอยู่กันยาวๆบอกแล้วนะครับทำสี่ข้อบวกกับที่จะบอกต่อไปนี้อีกนะรับรองดีแน่นอนนะครับตรงนี้ ดาวมฤตยูอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าโปรเจกต์การเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เพราะนั้นจะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆแต่มฤตยูจะมาแบบปุบปับฉับพลันอ่าบางทีก็ไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีไปว่าเออก็ได้โชคได้ลาภนะและแนะนำบางทีซื้อก็ต้องไปซื้อในโลกออนไลน์และเดี๋ยวนี้เขาจะมีซื้อสลากผ่านโลกดิจิตอลนะครับอ่าไปทำได้เลยอันนี้ก็จะเพิ่มอีกเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวเกี่ยวกับไฮเทคไงเราซื้อหวยปกติซื้อที่ร้านแต่นี้เราก็เปลี่ยนมาซื้อที่ โลกแอปดิจิตอลก็ได้นะเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีมากขึ้นแน่นอนภายในเจ็ดปีผมเชื่อว่ามีอีกหลายแอปที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับจะไปอยู่ในโลกออนไลน์ที่มันถูกกฎหมายนะครับอ่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนี่ยก็จะทำให้เราร่ำรวยนั่นเองมีโชคมีลาภนะครับ หรือปุตตะแปลว่างานงานระยะสั้นๆงานเป็นจ็อบๆเนี่ยทำไปเลยทำเยอะๆแล้วจะดี แล้วงานเนี่ย ก็คือดาวศุกร์เห็นไหมภพปุตตะก็ดาวศุกร์ดาวดวงเดียวกันแต่ต้องทำแบบที่ผมบอกแหละต้อง change ต้องเปลี่ยนรูปแบบแพลตฟอร์มในการทำงานมีไอเดียมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะครับตอบโจทย์แล้ว freedom มันก็จะสำเร็จได้เช่นเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ส่วนใครที่อยากจะมีน้องมีลูกมีบุตรเป็นจังหวะที่ดีครับ ที่จะได้มาได้มีนะครับแต่ถ้าใครไม่พร้อมอันนี้ต้องระวังเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายนะครับของชาวลัคนามังกรแบบภาพรวมก็คือคนที่ไม่ได้มีดาวอะไรตั้งรับก็ได้นะครับแล้วเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเจาะลึกเนี่ยเช่นมีดาวอะไรมาตั้งรับที่ราศีพฤษภใช่ไหมครับก็จะรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะจะมีความหมายบอกต่อไปนี้แต่ท่านใดยังไม่รู้นะครับแนะนำไปทำคลิปแบบนี้คือไปทำตามคลิปนี้คือผูกดวงจะบอกวิธีการผูกไว้เรียบร้อยแล้วมีลิงก์ฝากไว้ด้านบนนะครับแล้วพอผูกดวงแล้ว เราก็จะได้รูปนี้ขึ้นมานะครับเราก็ไปดูลัคนามังกรอ่าลอลิงถูกต้องมีดาวเกตเลขเก้าเห็นไหมอยู่ในราศีพฤษภอ่าอันนี้ชัดเจนแล้วก็มีเลขศูนย์นะครับ หรือดาวมฤตยูอยู่ในราศีตุลภพกัมมะนี่อย่างนี้แหละเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าเออถ้ามีดาวเกตตั้งรับจะเป็นยังไงมีดาวมฤตยูเลขศูนย์อยู่ในราศีตุลจะเป็นยังไงเนี่ยเอาความหมายสองอย่างนี้มาบวกกับที่พูดไปเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นความหมายของเราแบบลึกๆอย่างแท้จริงอย่างแม่นยำนั่นเอง อ่าทีนี้มันเริ่มกันเลยนะครับ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ก็คือเกิดกลางเดือนพฤษภาถึงกลางเดือนมิถุนาแน่นอนนะครับแต่ไปเกิดกลางคืนมืดๆเลยนะครับก็เลยลัคนาไปสถิตที่มังกรนะครับก็ต้องบอกว่า ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเห็นไหมจะมีการปรับเปลี่ยนเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชีพจรลงเท้าไปได้เลยครับไปแล้วจะดีเปลี่ยนแล้วจะดีนะครับตรงนี้หรือจะไปโกอินเตอร์ไปทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศไปเลยจะประสบความสำเร็จแนะนำให้จัดบ้านใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่อะไรพวกนี้ด้วยจะดีนะครับหรือมรณะเจ้าเรือนมรณะก็ดูแลสุขภาพหน่อยครับพวกการผ่าตัดหรือสายตาการมองเห็นไขมัน ต้องไปเช็คไปตรวจให้ดีเลยนะครับอันนี้ เป็นเป็นระยะต้นๆก็รักษาได้ง่ายนะครับตรงนี้หรือสองสุขภาพของท่านพ่อเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูแลท่านหน่อยเพราะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายนะครับ ต่อไปครับเป็นดาวจันทร์กันบ้างนะครับอยู่ราศีพฤษภตั้งแต่เกิดเลขสองอยู่ตรงนี้ไงครับอ่าก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยนะ อ่าก็แปลว่ามากมายแปลว่าเยอะ เนี่ยเพราะนั้นทำดีๆเนี่ยมีได้เยอะแน่นอนนะครับ พระจันทร์เนี่ยหมายถึง ภพปัตตนิก็คือแฟนหุ้นส่วนคนรักอ่านะเพราะนั้นจังหวะนี้จะทำอะไรกับหุ้นส่วนก่อนนะแนะนำเขาเจอดาวมฤตยูมันจะดีจะร้ายก็ได้เพราะนั้นเราต้องมี เอ็ม โอ ยู นะครับต้องมีเซ็นเอกสารชัดเจนถูกต้องถูกกฎหมายครับสัญญาลมไม่ทำเด็ดขาดไม่งั้นโดนได้โดนเช็คบิลแน่นะครับตรงนี้ หรือแฟนความรัก แนะนำนะครับไป service ดูแลเอาใจ เช่นถ้า บวกกับสี่ข้อที่ผมบอกก็คืออะไร เอาเราอาจไม่ค่อยได้เจอกันถูกไหมครับก็เป็น service ผ่านโลกออนไลน์ไงคุยแชททักหาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยผ่านข้อความผ่านเทคไปเห็นไหมผ่าน message ผ่านไลน์ผ่านโซเชียลผ่าน WhatsApp อะไรก็ได้เนี่ยก็จะยังอยู่ต่อได้นะครับแต่ถ้าเงียบหายไปหรือ มันไม่ใช่อ่ะของกันและกันแล้วมีเกณฑ์จบแล้วจากแล้วเจอคนใหม่ได้เลยครับภายในเจ็ดปีครับอ่ารู้ไปเลยนะเรื่องความรักมีปรับเปลี่ยนได้ถ้าไม่ใช่ถ้าใช่ไปต่อนะครับตรงนี้ อ่าแล้ว ต่อมาคือสุขภาพของท่านแม่อ่าคุณแม่เราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาครับถ้าเป็นสุขภาพเราก็ ของผู้หญิงอะครับรังไข่เต้านมมดลูกนะครับดูแลหน่อยไปตรวจแมมโมแกรมไปตรวจภายใน นะครับอันนี้ก็ของผู้ชายก็เกี่ยวกับหน้าปอดหน้าอกอะไรอย่างนี้นะครับมาดูด้วย นะฝากไว้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นดาวอังคารครับอันนี้ได้ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์พระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับได้ราชาโชครู้จะอยู่มาเสริมก็แปลว่าจะได้โชคแบบปุบปับฉับพลันนี่ไงมีเกณฑ์เรื่องการเสี่ยงโชคเออพูดไว้เลยนะครับโชคก็คือเลขอะไร ดาวอังคารเลขบ้านเลขรถดาวอังคารก็มาจากภพลาภะไอ้มันก็มีโชคเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะชัดแต่พื้นดวงมีดาวอังคารตรงนี้จะได้โชคมาแบบฟุกซื้อกับผู้ชายได้เลยผู้ชายให้โชคครับตรงนี้นะแต่ในหนึ่งก็ฝากด้วยในการขับรถ เช็ครถก่อนออกบ่อยๆหน่อยนะเพราะดาวมฤตยูมันปุ้งปั้งได้นะครับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะครับหรือของในบ้านจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฟืนไฟอ่าเช็คให้ดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหา ในเรื่องของไฟช็อตไฟลัดวงจรอะไรต่างๆหรืออุบัติเหตุที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสุขภาพเราก็อังคารก็หมายถึงระบบสืบพันธุ์แหละครับมดลูกรังไข่ของผู้หญิงเช่นเดียวกันนะแล้วก็สมองไมเกรนอะไรแบบนี้นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ต่อมลูกหมากไมเกรนสมองระวังกระทบกระเทือนทางศีรษะอ่าพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะนั้นฝากดูแลตรงนี้ด้วยนะส่วนเรื่องที่ดีก็บอกไปแล้วก็ลุยได้เลย นะครับตรงนี้ ต่อไปดาวพุธครับอยู่ราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับ ดาวพุธเจรจาสื่อสารเห็นไหมจะเจรจาแบบยุคเก่าๆคือ face ต่อ face ไปเจอหน้ากันเนี่ยมันไม่ได้แล้วก็คือเจรจาในโลกยุคใหม่ไงโลกออนไลน์เมตาเวิร์สเจรจาในเฟซเจรจาในไลน์ไปเจรจาในออนไลน์หรือไปคิดคอนเทนต์สื่อสารคอนเทนต์ดีๆที่บอก idealism ไงก็จะนำสู่ความสำเร็จและ freedom เนี่ยเห็นไหมครับทำอย่างเงี้ยได้แน่นอนนะครับอืม แล้วต่อมาครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน สุภะด้วยเห็นไหมมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จแต่ต้องบวกนวัตกรรมนะบวกอินโนเวชันบวกอะไรใหม่ๆต้องเปลี่ยน อ่าก็ได้หรือกินต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ดาวพุธมาจากภพอริ อริก็คือปัญหาอุปสรรคแหละอ่าเขาก็จะมีเข้ามาแต่ปัญหาเป็นดาวพุธปัญหาเป็นแบบดาวศุภเคราะห์เป็นดาวดีอ่ะไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกเดี๋ยวเราก็จัดการแก้ได้เป็นที่ปรึกษาเป็น consult นะครับ เดี๋ยวแก้ได้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ ส่วนสุขภาพนะครับ ก็ดูแลเรื่องช่องท้องลำไส้คอหลอดลมอะไรแบบนี้นะ ระบบทางเดินหายใจ อ่าฝากไปด้วยนะครับ ต่อไปเป็นดาวพฤหัสบดีครับ มาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ตรงนี้ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็หมายถึงความรู้การศึกษา นะครับ ของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำยังไงครับ เรียนรู้ศาสตร์อะไรใหม่ๆ ได้มิติอะไรใหม่ๆ ได้เปิดโลกกว้างทางการศึกษา เปิดใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จหนึ่งอันดับแรกนะ ต่อมาอันดับสองก็คือดาวพฤหัสมาจากเรือนสหัชชะแปลว่าเดินทางเจรจาติดต่อก็ไปสิครับ ได้เข้าสังคมใหม่เพื่อนใหม่บ้าง รับอะไรใหม่ๆแล้วจะดีนะครับสามมาจากเรือนวินาศวินาศก็คือเดินทางเจรจาติดต่อโกอินเตอร์ไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการแก้ปัญหาซิกแซกพลิกแพลงหน่อยอ่าคิดอะไรใหม่ๆล้ำๆไปเลย แล้วจะประสบความสำเร็จนะนี่ฝากไว้ด้วย แล้วต่อมาก็คือ ถ้าเป็นสุขภาพ ก็เกี่ยวกับทางด้าน โรคเขาเรียกวินิจฉัยผิดพลาดทางการแพทย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตรวจซ้ำๆหลายที่หน่อยนะเป็นไรอย่าเพิ่งเชื่ออ่าแล้วก็ระบบประสาทอะไรอย่างเงี้ยเช่นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอ่าระวังด้วยนะครับดูแลหน่อยนะครับตรงนี้ ไปตรวจเช็คแหละจะดีที่สุด ต่อไปเป็นดาวศุกร์ครับอันนี้เป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะเลยนะก็แปลว่า เรามีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้อ่ามีเกณฑ์ถูกมากขึ้น นะครับ หรือ ถูกรางวัลนะได้โชคเลยนะอ่าจะซื้อกับเด็กอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปเรื่องงานเหมือนกันดาวการงานก็ดาวศุกร์มันก็มีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบการทำงานไปทำในโลกออนไลน์ไปทำในแพลตฟอร์มใหม่มากขึ้นเชื่ออีกเจ็ดปีจะมีแพลตฟอร์มอะไรใหม่อีกเยอะและผมฟังมาเนี่ยมันจะเป็นยุคอินเทอร์เน็ต สามจุดศูนย์ ก็คือบางทีคุณไม่ต้องไปอยู่กับ Shopee หรือ Lazada อะไรก็ได้เราจะมี network เครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ของเราเองเดี๋ยวค่อยดูมาแน่นะครับตรงนี้ ส่วนใครที่ยังไม่พร้อมจะมีลูกเนี่ยระวังมฤตยูจะมาจะทำให้เรามีลูกไง เช่นท้องก่อนแต่งท้องก่อนเรียนเรียนไม่จบอันนี้ต้องระวังนะครับไม่ดีเพราะนั้นต้องป้องกันนะ แต่ถ้าใครอยากมีลูกมีบุตรจังหวะนี้ดีมากเลยมีได้และยิ่งถ้าปีหกเจ็ดเนี่ยดาวพฤหัสมาทับอีกมฤตยูด้วยพฤหัสด้วยศุกร์เดิมด้วยโอ้โหสวยงามนักแลบอกได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าสุขภาพก็ ทางเดิน ทางเดินอาหารนะครับการย่อยหรือแอบโดเมนนี่ภาษาแพทย์นะครับ นะ ไปถึงลำไส้ใหญ่ได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้แหละครับคออ่าเช่น ไทรอยด์คอเรามีปัญหาอักเสบคอบวมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ต่อไปเป็นดาวเสาร์กันบ้างครับเป็นดาวประจำตัวเราครับอันนี้ได้เทวีโชคเลยนะครับ เทวีก็ผู้หญิงผู้หญิงจะมาให้โชคแบบฟุกๆแบบปุบปับฉับพลันมีโชคก็แปลว่าเสี่ยงโชคได้อะไรอย่างนี้นะครับซื้อกับเด็กหน่อยก็ดีเพราะอยู่ในเดือนปุตตะนะครับหรือความรู้ประสบการณ์ที่เรามีก็ได้อะอันนี้แหละจะนำพาให้เราเนี่ยออกไปสู่โลกภายนอกก็คือเอาความรู้ประสบการณ์ที่มีถ่ายทอดลงโลกออนไลน์และทำให้เขาดูให้เขาเห็นเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จเราจะเป็นดาวรุ่งดวงใหม่เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะนะบางทีก็ตัดผมใหม่เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่มันเปลี่ยนเยอะเพราะมันตัวเราเองอะอยากเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนแล้วจะดีครับ อ่าพูดได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วสุขภาพก็ลองเรื่องกระดูกแล้วฟันอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะอ่าฝากไว้ ต่อไปเป็นดาวราหูกันบ้างครับราหูนี่เป็นดาวการเงินของเราเลยนะครับแสดงว่าเราจะต้องหาเงินจากแพลตฟอร์มใหม่วิธีใหม่ๆบ้างนะถ้าทำแบบเดิมๆจนเจ๊งแน่นอนถ้าเปลี่ยนใหม่เช่นไปทำในโลกออนไลน์มากขึ้น ไปมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นมาในห้วงช่วงเวลาเจ็ดปีนี้เราต้องทำ เราจะ in trend รถไฟในการ เข้าถึงลูกค้าแล้วก็จะได้ลูกค้านะถึงอยู่ไกลก็จะขายของได้อยู่ต่างประเทศก็ทำได้ถึงแม้จะเป็นนิดด้วยเป็นนิดก็แปลว่าซิกแซกพลิกแพงเยอะหน่อยมีขั้นตอนเยอะหน่อยกว่าจะได้เงิน อย่างเงี้ยดีแล้วได้เงินมาก็อย่าไปเก็บเป็นเงินสดนะเจอดาวมฤตยูแนะนำไปแปรรูปเลยเป็นบ้านเป็นรถเป็นอสังหาเป็นทุนทรัพย์เป็นสินทรัพย์อะไรก็ว่าไป นะครับมันจะดีแล้วไปทำตอนกลางคืนเยอะๆกลางคืนเนี่ยเราจะคิดการคิดงานออกจะได้เงินนะครับ ส่วนสุขภาพก็เกี่ยวกับทางด้าน ภูมิแพ้ก็ได้นะครับกรดไหลย้อนอะไรแบบนี้นะโรคเกี่ยวกับลมลมตีลมชักอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ อ่าสุดท้ายของดวงดาวนะครับก็คือดาวเกตเลขเก้าครับอันนี้เนี่ยแนะนำให้ทำบุญปฏิบัติธรรมเดินสายกลางรักษาศีลให้ดีครับแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเราแบบอัศจรรย์เทพเทวามาอำนวยอวยชัยให้โชคหรือกุมงกุมารอีกอ่าใครเลี้ยงกุมารหรือไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆเยอะๆจะประสบความสำเร็จไอ้ไข่อย่างเงี้ยอ้าวก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไปสายพวกไสยศาสตร์ ไปสายที่มันแบบ ลึกลับมนต์ดำเนี่ยระวังจะโดนของเข้าตัวนะอ่าอันนี้ก็ต้องพูดโรคก็จะเป็นโรคแปลกๆโรคที่รักษาไม่หายรักษาไม่ได้บอกไม่ถูกเออไฟช็อตน้ำร้อนลวกอะไรแบบนี้นะเพราะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเมื่อมีดาวเกตมาแต่ถ้าเรายังเป็นคนดีทำถูกต้องถูกกฎหมายไม่ต้องไปกลัวครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองครับ อันนี้ก็คือถ้ามีดาวตั้งรับนะครับ อ่าและทีนี้ครับบางคนบอกไม่มีดาวก็มาดูดาวเกิดที่ทุกคนมีดาวอยู่ตอนเกิดอยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับเช่น ดาวเกิดอยู่ราศีมิถุนครับคือคนเกิดสิบสามกรกฎาคมสองสี่แปดเก้า สองสิงหาสองสี่เก้าหกเนี่ยเห็นไหมเลขศูนย์ดำเนี่ยครับถ้าดูตามเนี่ยก็จะเห็นเลยว่านั่นแหละ ตอนเกิดเราอยู่ตรงนั้นเห็นไหมมันมีความหมายแล้วตอนนี้จรอยู่ในภพปุตตะ เราก็ต้องอะไรเป็นอยู่ในเรือนอลิไงก็ต้องดูแลสุขภาพสิก็นี่ก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วอ่ะใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพเยอะๆหน่อยนะครับช่วงเวลานี้จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายหรือลูกหลานบริวารเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป ต่อไปครับดาวมฤตยูครับ อยู่ราศีกรกฎตั้งแต่เกิดคนเกิดสองเดือนแปด สองสี่เก้าหก ยี่สิบสามเดือนแปด สองห้าศูนย์สามอย่างเงี้ยครับอันนี้อยู่ในเรือนคนรักคู่ครองอ่ะเพราะนั้นก็ระวังหน่อยจะทำอะไรกับหุ้นส่วนระมัดระวังอย่าไปลงทุนเยอะนะครับแนะนำให้เรียกว่ามีสัญญา เอ็ม โอ ยู จะช่วยได้นะครับหรือความรักอ่าถ้าไม่ใช่ก็มีเกณฑ์จบแต่ถามว่าโอ้จบในวัยนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วครับเดี๋ยวก็อีกไม่กี่ปีแล้วครับอ่าหรือเราก็พิถีพิถันในการดูแลหรือพาคนรักไปท่องไปเที่ยวหน่อยอันนี้ก็จะเป็นการดีหรือจะได้เจอคนรักใหม่ก็ได้เจอรักตอนแก่ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปครับ ดาวมฤตยูสถิตราศีสิงห์ครับนี่ครับเลขศูนย์อยู่ราศีสิงห์ก็คือคนเกิดที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองห้าศูนย์สาม สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบก็ประมาณหกสิบ หกสิบกว่าห้าสิบหกสิบอะไรแบบนี้นะครับอันเนี้ยจะอยู่ในภพมรณะเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยหรือด้วยวัยอายุแบบเนี้ยเห็นไหมดูควบคู่กันไปเนี่ยก็รู้เลยว่าจะต้อง อ่าเรียกว่าดูแลสุขภาพแล้วกันป่วยเจ็บจะมาได้มากขึ้นนะ หรือสุขภาพลูกหลานบริวารไม่ค่อยดีรวมถึงสุขภาพเราด้วย นะหรือทำอะไรแนวๆแก้ปัญหาซิกแซกพลิกแพลงนะครับอันนี้ถึงจะดีถึงจะรุ่งแล้วไปบวกกับสี่ข้อที่ผมบอกเนี่ย จะผ่านได้นะครับในดูแลสุขภาพเยอะๆนะ ต่อไปครับดาวมฤตยูอยู่ราศีกันครับคนเกิดสิบสี่กันยายนสองห้าหนึ่งศูนย์ถึงห้า ตุลาสองห้าหนึ่งเจ็ดเห็นไหมเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในภพสุภะอ่านี่ภพที่ดีนะจะมีการประสบความสำเร็จหรือลูกหลานบริวารนี่แหละคนที่สำเร็จอ่ะบางทีเราอายุเยอะแล้วไงแต่ลูกหลานจะมีสิ่งดีๆมาให้เราก็ได้มาแบบปุบปับฉับพลันก็ได้ นะครับหรือเราไปโกอินเตอร์หรือทำธุรกิจข้ามชาตินะหรือทำบุญเยอะๆเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้จะเจริญรุ่งเรืองดีครับ ต่อไปครับ ดาวมฤตยูสถิตราศีตุลครับแบบนี้เลยครับ ก็คือเลขศูนย์อยู่ราศีตุลนะครับตอนเกิด คือคนเกิดวันที่ห้าตุลาสองห้าหนึ่งเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าสองสี่นะครับอันนี้ก็ประมาณ สี่สิบต้นๆเนี่ยสี่สิบต้นๆถึงสี่สิบปลายๆนะครับก็อยู่ในเรือนการงานแหละอ่ะอันนี้ก็ฝากหน่อยจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะหรือใช้แพลตฟอร์มใหม่ในการทำงานมากขึ้น นะ หรือจะเปลี่ยนไปทำเองเป็นนายตัวเองหรือถ้า ทำไม่ดีมีเกณฑ์ได้ออกจากงานเพราะนั้นก็ทำตัวให้ดีๆน่ารักหน่อยนะครับในการทำงานก็จะผ่านได้ ต่อไปครับดาวมฤตยูอยู่ราศีพิจิกตั้งแต่เกิดนะครับอันนี้อยู่ในเรือนลาภะครับดีใจด้วยคนเกิดที่ยี่สิบเอ็ดตุลาสองห้าสองสี่ถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าสามหนึ่งอ่า สามสิบถึงสี่สิบเพราะฉะนั้นโชคลาภมาครับแบบนี้ครับเป็นกอบเป็นกำหยิบจับทำอะไรร่ำรวยมีเงินมีทองได้ลูกได้เด็กเสี่ยงกับเด็ก อ่า ถูกแบบฟุกๆเลขศูนย์เนี่ยวิ่งรอไว้เลยนะครับตั้งแต่ฟังอยู่เนี่ยไปถึงนู่นแหละอย่างน้อยก็กรกฎาทั้งเดือนนะครับศูนย์จะมาแล้วนะครับดาวศูนย์เลขศูนย์เนี่ย มีโชคครับ ต่อไปครับดาวมฤตยูสถิตราศีธนูนะอยู่ในเรือนวินาศนะครับยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าสามหนึ่งถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าสามแปดเห็นไหมอันนี้ก็จะยี่สิบกว่าๆแล้ว วินาศก็แปลว่าไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีตามที่บอกเลย Innovation Content Idealism แล้วจะ Freedom แล้วจะดีครับ นะฝากด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ต่อไปครับดาวมฤตยูอยู่ราศีมังกรตั้งแต่เกิดนี่ทับตัวเราเองเห็นไหมก็คือคนเกิดยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าสามแปดถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้า อ่าก็แปลว่ามันยี่สิบกว่าปีสี่ห้าหกห้าพอดีเห็นไหม ยี่สิบ ถึงยี่สิบกว่ากว่าสามสิบอะไรอย่างงี้นะยี่สิบแปดก็เรียกว่า เกิดขึ้นกับตัวเราหลักการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับหรือดีไม่ดีเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยระวังจะไปทำผู้หญิงท้องถ้าไม่พร้อมก็อย่าไปทำแล้วก็ต้องป้องกันนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีเกณฑ์มีลูกมีบุตรก็ได้อ่าก็ดูแลว่าพร้อมหรือเปล่านะหรือเปลี่ยนแปลงนี้ก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองก็ได้นะครับตรงนี้ก็ดูด้วยนะครับ ต่อไปครับดาวมฤตยูสถิตราศีกุมครับ คนเกิดวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้า สองมีนา สองห้าห้าสองเห็นไหมครับวันนี้ก็จะเด็กลงเรื่อยๆจะเป็นลูกเป็นหลานเราอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ดูเลยไปอยู่ในเรือนการเงิน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเน้นเกี่ยวกับเงินทองทองหาเงินรูปแบบใหม่ นี่ยิ่งอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นนะอินฟลูเอนเซอร์ไมโครแมคโครทำ TikTok โอ้แล้วรวยเดี๋ยวจะมีอีกแพลตฟอร์มอะไรใหม่ๆภายในเจ็ดปีนี้แล้วก็ทำเลยครับจะสำเร็จร่ำรวยครับ เน้นทันสมัยไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วมฤตยูสถิตราศีมีนครับอันนี้คือเกิดเกิดสองมีนาสองห้าห้าสอง สิบสองกรกฎาคมสองห้าห้าแปดเห็นไหม ห้าแปดหกแปดประมาณสิบขวบอ่ะอ่า เห็นไหมยังเด็กมากนะครับตรงนี้ ก็ต้องรู้ไว้เลยว่าอ่าไปอยู่ในเรือนสหัชชะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเพื่อนฝูงใหม่โอ้วัยนี้วัยกำลังจะมีเพื่อนก็ระวังเรื่องการคบเพื่อนไว้ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ จะมีเพื่อนกลุ่มใหม่ๆเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับตรงนี้ ต่อไปครับสถิตราศีเมษครับดาวมฤตยูนี้ก็จะเด็กเลยนะเพิ่งเกิดหรือว่าไม่เกินเจ็ดขวบนะครับสิบสองกรกฎาคมสองห้าห้าแปดถึงเจ็ดเดือนเจ็ด สองห้าหกห้านะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในเรือนพันธุเกี่ยวกับบ้านแหละแสดงว่ามีเกณฑ์จะได้โยกย้าย ที่อยู่ใหม่อ่าก็ได้นะครับตรงนี้ก็เราก็ให้เตรียมตัวไปด้วยในเรื่องนี้นะครับหรือกับที่บ้านบ้านญาติพี่น้องมันมีเกณฑ์ที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนหรือคนในบ้านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะได้หมดนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้สุดท้ายแล้วครับ คนที่ดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภตั้งแต่เกิดโอ้โหอันนี้อายุยืนมากยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองสี่แปดสามเลยนะถึงสิบสามกรกฎาคมสองสี่แปดเก้าครับโอ้แปดสิบกว่าปีนะครับตรงนี้ ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพเถอะครับนะ ขอให้มีความสุขดูแลสุขภาพให้ดีแต่ถ้าไม่ไหวถึงเวลาต้องไปจริงๆก็จะไปในช่วงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองนี้ก็ทำบุญเยอะๆดีครับทำบุญบุญกุศลจะหนุนดวงเวลาไปก็จะได้ไปในสิ่งที่ดีหรือจะได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆออกถ้าเรายังมีแรงทำไปเลยครับแล้วจะดีครับตรงนี้ อ่าแล้วคราวนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าเราจะไหว้พระต้องไหว้อะไรครับนี่เลยครับไปทำบุญด้วย พระปางเปิดโลกครับนี่แหละเปิดโชคเปิดลาภรับทรัพย์สำเร็จร่ำรวยนี่คือปางเกี่ยวกับดาวมฤตยูเลยนะไปไหว้ขอพรตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้อ่าแล้วถ้าเป็นเทพล่ะครับเทพก็จะมีมหาเทพครับก็คือพระศิวะนะครับพระพรหม อ่าแล้วก็พระนารายณ์หรือนารายณ์ทรงครุฑนะครับไปกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลอธิษฐานก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตามนั้นเหมือนกันนะครับตรงนี้อ่านี่แหละครับก็คือเขาเรียกว่า ทายแบบพื้นดวงเลยนะครับและท่านใดมีดาวอะไรตั้งรับบ้างนะครับอ่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับตรงนี้นะแล้วก็ ถ้าท่านใดสนใจอยากดูดวงชะตากับอาจารย์เกตเทวาเพราะดูดวงแม่นๆเนี่ยต้องดูพื้นดวงสิบดวงบอกดาวจรอีกสิบดวงไปฟังต่อกันได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา